ก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็น
ค่ะวันนี้ก็มาพบกับครูน้ำผึ้งอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จากสัปดาห์ที่แล้วให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะ จากภาพหลักลูกคิดนะคะ แสดงจำนวนเท่าไหร่คะ แสดงจำนวน 30,352 ใช่ไหมคะ นำตัวเลขของแต่ละหลักนะคะ มาใส่ลงในตาราง ต่อไปเรามาดูค่าของเลขโดดในแต่ละหลักกันค่ะ 3 ในหลักหมื่นมีค่า 30,000 0 ในหลักพันมีค่า 0 3 ในหลักร้อยมีค่า 300 5 ในหลักสิบมีค่า 50 และ 2 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 นะคะ จากนั้นเรานำจำนวน 30,352 มาเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายจะได้ว่า 30,000 บวก 0 บวก 300 บวก 50 บวก 2 นะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนจะเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน และเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบจำนวน นักเรียนจะต้องรู้จักเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบก่อนนะคะ เครื่องหมายตัวแรกก็คือ เครื่องหมายน้อยกว่า ตัวที่ 2 เครื่องหมายมากกว่าค่ะ มาดูจำนวนที่เราจะเปรียบเทียบกันเลยค่ะ เปรียบเทียบ 9,508 กับ 21,425 นะคะ 9,508 เป็นจำนวน 4 หลัก หลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักพัน 9 ในหลักพันมีค่า 9,000 21,425 เป็นจำนวน 5 หลัก หลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักหมื่นนะคะ 2 ในหลักหมื่นมีค่า 20,000 9,000 น้อยกว่า 20,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 9,508 น้อยกว่า 34,425 อันนี้คือการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปเราจะไปดูการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันบ้างค่ะ นักเรียนสังเกตดูว่า หลักหมื่นกับหลักพันตัวเลขโดดที่อยู่ในแต่ละหลักเนี่ยเป็นไงคะ เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเหมือนกันก็แสดงว่ามีค่าเท่ากัน เราก็จะพิจารณาในหลักถัดไปนั่นก็คือหลักร้อย 2 ในหลักร้อยมีค่า 200 1 ในหลักร้อยมีค่า 100 200 มากกว่า 100 ดังนั้น 34,217 มากกว่า 34,148 นะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนได้ว่าจำนวนใดมากกว่าจำนวนใดน้อยกว่า นักเรียนก็จะสามารถเรียงลำดับจำนวนได้นะคะ เรามาดูเรื่องการเรียงลำดับจำนวนกันค่ะ โดยเราจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากกันก่อน จำนวนที่เราจะเรียงลำดับก็คือ 4,890 5,090 และ 4,790 นะคะ นักเรียนลองดูค่ะ เป็นจำนวนที่มี4หลักทั้ง3จำนวนเลยใช่ไหมคะ เราก็จะมาพิจารณาจำนวนที่อยู่ในหลักทางซ้ายมือสุดนั่นก็คือหลักพันนะคะ 4 ในหลักพันมีค่า 4,000 5 ในหลักพันมีค่า 5,000 จะได้ 5,090 เนี่ยมากที่สุดนะคะ ต่อมาเราก็จะมาพิจารณาจำนวน2จำนวนที่เหลือ โดยพิจารณาในหลักถัดไปนั่นก็คือหลักร้อยนะคะ 8 ในหลักร้อยมีค่า 800 7 ในหลักร้อยมีค่า 700 นะคะ จะได้ 4,890 มากกว่า 4,790 ดังนั้นเมื่อเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากของทั้ง 3 จำนวนจะได้ดังนี้ค่ะ 4,790 4,890 และ 5,090 นะคะ ต่อไปเราไปดูการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยค่ะ จำนวนที่เราใช้ในการพิจารณานะคะ จะมี 70,078 57,553 5,891 57,779 และ 100,000 นะคะ 100,000 เป็นจำนวน 6 หลัก 78 57,553 57,779 เป็นจำนวน 5 หลัก 5,891 เป็นจำนวน 4 หลัก จะเห็นว่า 100,000 เนี่ยมากที่สุดและ 5,891 น้อยที่สุดใช่ไหมคะ เราก็นำ2จำนวนนี้เนี่ยมาเขียนไว้ก่อนเลย แล้วก็เว้นช่องว่างไว้สำหรับอีก3จำนวนนะคะ เรามาพิจารณา3จำนวนนั้นกันต่อค่ะ 3จำนวนที่เหลือนะคะ เราก็จะพิจารณาในหลักที่อยู่ซ้ายสุดนั่นก็คือหลักหมื่น 7 ในหลักหมื่นมีค่า 70,000 5 ในหลักหมื่นมีค่า 50,000 นะคะ จะได้ 70,078 มากที่สุด เราก็นำจำนวนนี้มาเขียนต่อจาก 100,000 นะคะ เหลืออีก2จำนวนมาพิจารณากันต่อในหลักที่ตัวเลขโดดต่างกันนะคะ นั่นก็คือหลักร้อย 5 ในหลักร้อยมีค่า 500 7 ในหลักร้อยมีค่า 700 นะคะ จะได้ 57,779 มากกว่า 57,553 ดังนั้นเมื่อเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย จะได้ดังนี้ค่ะ 170,078 57,779 57,553 และ 5,891 นะคะ ค่ะ จากที่เราได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน การเรียงลำดับจำนวนไปแล้วนะคะ เรามาประลองความรู้กันหน่อยว่านักเรียนเนี่ยตอบถูกทำได้ ยังจำได้ไหมทำได้เท่าไหร่ใน 5 ข้อนี้นะคะในกิจกรรมนี้ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงไปนะคะ ข้อที่ 1 7,145 มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ น้อยกว่า 7,454 ข้อที่ 2 12,009 มากกว่า 9,200 ข้อที่ 3 43,500 น้อยกว่า 43,510 ข้อ 4 70,443 มากกว่า 70,341 ข้อที่ 5 100,000 มากกว่า 8,999 นะคะ ต่อไป เป็นการเรียงลำดับจำนวนค่ะ โดยเราจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากก่อนนะคะ จากโจทย์ข้อที่ 1 สามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ได้ดังนี้ค่ะ 34,219 36,578 36,580 ข้อที่ 2 นักเรียนคิดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก จำนวนที่จะมาก่อนก็คือน้อยที่สุดของ4จำนวนนี้ นั่นก็คืออะไรคะ 59,300 60,675 67,100 และ 67,441 ต่อไปเรามาเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าในข้อนี้เนี่ยมีอยู่จำนวนหนึ่งที่จำนวนของหลักไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะง่ายในการเปรียบเทียบในการเรียงลำดับนะคะ เรียงจากมากไปน้อยนะคะ จำนวนแรกคือ 11,312 10,854 และ 7,891 นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 เนี่ยตัวเลขจะคล้ายๆกันนะคะ นักเรียนจะต้องดูตัวเลขในแต่ละหลักให้ดีนะคะ และจะต้องดูคำสั่งด้วยว่าเรียงจากน้อยไปมาก หรือเรียงจากมากไปน้อยนะคะ เฉลยค่ะ เรียงจากมากไปน้อยนะคะ เริ่มจาก 89,277 88,692 88,641 และ 87,800 นะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนเนี่ยเก่งวิชาคณิตศาสตร์ยิ่งขึ้นนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 เล่มเดิมนะคะ ในหน้าที่ 10 ถึงหน้าที่ 21 แล้วพบกันเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย